และหลายจังหวัดนะคะก็มีการจัดกิจกรรมรณรงค์โหวตโนนะคะประกาศจุดยืนกาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้กันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ พรรคเพื่อฟ้าดินนะคะแล้วก็เครือข่ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจังหวัดขอนแก่นร่วมกันจัดขบวนแรลลี่โหวตโนขบวนยาวกว่า ห้าสิบ คัน เพื่อการเพื่อประกาศจุดยืนและประชาประชาสัมพันธ์ความสำคัญของการไปใช้สิทธิ์เข้าคูหากาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนทั่วเมืองขอนแก่นทั้งนี้ขบวนการรณรงค์ได้ใช้รถเครื่องขยายเสียงประกาศประชาสัมพันธ์เน้นย้ำให้ประชาชนตลอดสองข้างทางได้เห็นถึงความสำคัญที่จะหยุดนักการเมืองที่โกงกินขายแผ่นดินของชาติด้วยการกาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนเช่นเดียวกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจังหวัดสุรินทร์ จำนวนกว่า หนึ่งร้อย คนนะคะได้นำรถยนต์ติดเครื่องขยายเสียงและป้ายข้อความรณรงค์โหวตโนต่อต้านนักการเมืองที่ทุจริตโกงกินชาติไม่ให้เข้าสภาได้อีกออกรณรงค์ไปตามถนนสายต่างๆในตัวเมืองเพื่อเป็นการชักชวนให้ประชาชนตื่นตัวออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยการในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่สัญจรตามถนนสายต่างๆเป็นอย่างมาก
ด้านกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจังหวัดพะเยานั้นก็ได้ร่วมกันออกรณรงค์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะด้วยการใช้รถยนต์ติดเครื่องขยายเสียงและป้ายโหวตโนขับแห่รณรงค์ไปทั่วตัวเมืองพะเยาพร้อมทั้งมีการแจกจ่ายเอกสารโหวตโนให้กับประชาชนโดยวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรณรงค์วันสุดท้ายก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้โดยพันธมิตรจังหวัดพะเยาก็จะได้เชิญชวนประชาชนให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยการในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนเพื่อร่วมกันปฏิรูปประเทศไทยค่ะ
ด้านพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจังหวัดสงขลาได้ทำพิธีบวงสรวงพระพิฆเนศและพระพรหมเพื่อความเป็นสิริมงคลขอพรให้ประสบความสำเร็จและชัยชนะก่อนที่จะตั้งขบวนเดินไปรณรงค์โหวตโนที่ตลาดก้งโค้งซึ่งเป็นตลาดเช้าและเปิดเวทีปราศัยพร้อมกับแจกเอกสารโหวตโนในช่วงบ่าย ก็จะมีการนัดรวมพลกันอีกครั้งนะคะที่หน้าห้างโรบินสันหาดใหญ่เพื่อตั้งขบวนรณรงค์โหวตโนครั้งใหญ่ในย่านเศรษฐกิจ ซึ่งจะมีทั้งขบวนรถจักรยานยนต์รถยนต์และเดินเท้าถือป้ายซึ่งเป็นการรณรงค์โหวตโนโค้งสุดท้ายก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะ